สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Diamond Phachara ใน ASMR EP ที่ 2 ของเรื่องคำสาปมัมมี่นะครับ โดยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาอ่านบทที่ 2 ต่อเลยนะครับ โอเค เราขับรถเช่าตลกตลกคันเล็ก ซึ่งพ่อเช่ามาจากสนามบิน ออกจากอัลจิซากลับไคโร ระยะทางไม่ไกลนัก แต่เหมือนนานมากสำหรับผม รถคันนี้ใหญ่กว่ารถบังคับวิทยุคันเก่าของผมบางคันแค่นิดเดียวเอง และหัวผมก็ชนหลังคารถทุกครั้งที่ตกหลุม ผมพกเกมบอยติดตัว แต่แม่บังคับให้ผมเก็บไว้เพื่อดูแม่น้ำไนล์ขณะถนนทอดขนานไปตามแนวตลิ่งของแม่น้ำ ซึ่งกว้างมากและเป็นสีน้ำตาลเข้ม คริสต์มาสปีนี้ไม่มีเด็กคนอื่นในชั้นของลูกเห็นแม่น้ำไนล์หรอกนะ แม่พูด ลมร้อนๆลอยเข้ามาทางหน้าต่างรถที่เปิดอยู่ พัดผมสีน้ำตาลของแม่ปลิวไสว ทีนี้ผมเล่นเกมบอยได้หรือยังฮะ ผมถาม ผมหมายถึงพอได้เห็นมันแล้ว แม่น้ำก็คือแม่น้ำอยู่ยังวันยังค่ำ ประมาณ1 ชั่วโมงต่อมา เรากลับมาถึงไคโร อยู่บนถนนแคบๆ ฝูงชนหนาแน่น พ่อเลี้ยวผิดทางและขับพาเราไปตลาดอะไรสักอย่าง เราจึงติดแงกอยู่ในซอยเล็กๆ หลังฝูงแพะเกือบครึ่งชั่วโมง ผมไม่ได้ดื่มน้ำจนกระทั่งเรากลับถึงโรงแรม และถึงตอนนั้นลิ้นของผมก็แห้งเหนียว และห้อยยาวถึงพื้นเหมือนเอลวิส หมาค็อกเกอร์สเปเนียลที่บ้านของเรา ผมจะพูดอะไรดีๆเกี่ยวกับอียิปต์สักอย่างนะ โค้กที่นี่รสชาติดีพอๆกับโค้กที่บ้านของผมเลย เป็นโค้กรสดั้งเดิมไม่ใช่รสอื่น และพวกเขาก็ให้น้ำแข็งที่ผมชอบเคี้ยวเยอะแยะด้วย เราเช่าห้องสวีทที่โรงแรม ห้องนอน2ห้อง และอีกห้องที่คล้ายๆกับห้องนั่งเล่น ถ้าคุณมองออกไปนอกหน้าต่าง ก็จะเห็นตึกกระจกสูงระฟ้าอยู่อีกฟากของถนน เหมือนอย่างที่คุณเห็นในเมืองอื่นๆนั่นแหละ ในห้องนั่งเล่นมีทีวี แต่คนในทีวีพูดภาษาอาหรับิก รายการโชว์ก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจนัก ส่วนใหญ่จะมีแต่ข่าวเนี่ยเยอะแยะ ช่องภาษาอังกฤษเพียงช่องเดียวคือช่อง CNN แต่นั่นก็ข่าวอีกเหมือนกัน เราเพิ่งเริ่มคุยกันถึงเรื่องว่าจะไปกินอาหารเย็นที่ไหนเมื่อโทรศัพท์ดังขึ้น พ่อก็เข้าไปรับสายในห้องนอน 2-3 นาทีต่อมา พ่อก็เรียกแม่เข้าไป แล้วผมก็ได้ยินเสียงทั้งคู่ถกเถียงอะไรบางอย่างกัน พ่อแม่คุยกันเสียงเบามาก ผมจึงคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผมแน่ๆ และทั้งคู่คงไม่อยากให้ผมได้ยิน ผมคิดถูกตามเคย 2-3 นาทีต่อมา ทั้งสองคนก็ออกมาจากห้องนอนด้วยท่าทีที่กังวล ความคิดแรกของผมก็คือ คุณย่าโทรมาบอกว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเอลวิส ซึ่งอยู่ที่บ้าน มีอะไรหรือฮะ ผมถาม ใครโทรมาฮะ พ่อกับแม่ต้องไปอเล็กซานเดรียเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ แม่บอกพลางนั่งลงข้างๆผมบนเก้าอี้ยาว อะไรนะ อเล็กซานเดรียเหรอฮะ เรายังไม่ควรไปที่นั่นจนกว่าจะถึงปลายสัปดาห์นี่ เรื่องธุรกิจนะพ่อพูด ลูกค้าคนสำคัญอยากพบเราก่อนพรุ่งนี้เช้า เราต้องขึ้นเครื่องบินที่จะออกใน1 ชั่วโมงนี้จ้ะ แม่พูด แต่ผมยังไม่อยากไปนี่ฮะ ผมบอกพวกเขาพลางลุกพรวดจากเก้าอี้ยาว ผมอยากอยู่ในไคโรเพื่อที่จะเจอลุงเบน ผมอยากเข้าไปในพีระมิดกับลุงพ่อกับแม่สัญญาแล้วนี่ เราถกเถียงเรื่องนั้นกันไม่นาน ทั้งคู่พยายามกล่อมให้ผมเชื่อว่ามีอะไรดีๆให้ดูมากมายในอเล็กซานเดรีย แต่ผมยืนกรานเสียงแข็ง ในที่สุดแม่ก็คิดออก แม่เข้าไปในห้องนอน แล้วผมก็ได้ยินเสียงแม่โทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่ง ไม่กี่นาทีต่อมา แม่ก็กลับออกมาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้า แม่คุยกับลุงเบนแล้ว แม่ประกาศ โอ้โห พวกเขามีโทรศัพท์ในพีระมิดด้วยหรือฮะ ผมถาม เปล่า แม่คุยกับลุงที่บ้านพักเล็กๆในอัลจิซาต่างหาก เขาบอกว่าจะมาดูแลลูกเองถ้าลูกต้องการ ระหว่างที่พ่อแม่อยู่อเล็กซานเดรีย จริงเหรอฮะ แค่นี้ก็ยอดแล้ว ลุงเบนเจ๋งที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จัก บางครั้งผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นพี่ชายของแม่ แล้วแต่ลูกนะเกฟ แม่พูดพลางชำเลืองมองพ่อ ลูกจะไปกับเรา หรือจะอยู่กับลุงเบนจนกว่าพ่อกับแม่จะกลับมาก็ได้ ผมไม่ต้องคิดนานเกินเสี้ยววินาทีเลย ผมจะอยู่กับลุงเบน ผมประกาศ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ แม่พูดพลางฉีกยิ้มด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง ลูกอาจจะอยากคิดดูใหม่ก็ได้ ผมไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นอะไร ผมยืนยัน ผมเลือกลุงเบนฮะ แซรี่ก็มาเที่ยวพักผ่อนวันคริสต์มาสเหมือนกัน แม่บอก แล้วเธอก็อยู่กับลุงเบนด้วย ว้า ผมร้อง ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ยาวแล้วเริ่มทุบหมอนอิงด้วยกำปั้น แซรี่คือลูกสาวจอมเบ่งของลุงเบน ลูกพี่ลูกน้องเพียงคนเดียวของผม เธออายุ 12 เท่าผม และคิดว่าตัวเองเนี่ยวิเศษวิโส เธอเข้าเรียนโรงเรียนประจำในอเมริกา ขณะที่พ่อของเธอทำงานอยู่ที่อียิปต์ เธอหน้าตาน่ารักมาก และเธอก็รู้ตัวดี แถมยังฉลาดด้วย และครั้งสุดท้ายที่ผมเจอเธอ เธอก็ตัวสูงกว่าผม1 นิ้วแล้ว นั่นเป็นคริสต์มาสปีที่แล้วมั้ง ผมว่า เธอคิดว่าเธอเจ๋ง เพราะเล่นเกมซูเปอร์มาริโอแลนด์ถึงด่านสุดท้าย แต่มันไม่ยุติธรรมเลย เพราะผมไม่มีเครื่องซูเปอร์นินเทนโดนี่ มีแต่นินเทนโดธรรมดา ผมจึงเล่นไม่บ่อย ผมว่าเธอชอบผมมากที่สุดก็ตรงนี้แหละ ตรงที่เธอเอาชนะผมทั้งเรื่องเกมและเรื่องอื่นๆได้ แซรี่เป็นคนชอบแข่งขันที่สุดเท่าที่ผมรู้จัก เธอต้องเป็นที่หนึ่งและดีที่สุดในทุกเรื่อง ถ้าทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอเป็นไข้หวัดใหญ่ เธอก็ต้องเป็นคนแรกที่ติดหวัด หยุดทุบเก้าอี้อย่างนั้นนะ แม่พูดพลางคว้าแขนแล้วดึงผมลุกขึ้น นั่นหมายความว่าลูกเปลี่ยนใจหรือเปล่า จะไปกับเราใช่ไหม พ่อถาม ผมลองคิดดู ไม่ฮะ ผมจะอยู่ที่นี่กับลุงเบน ผมตัดสินใจ ลูกจะไม่ทะเลาะกับแซลี่ใช่ไหม แม่ถาม เธอต่างหากที่จะทะเลาะกับผม ผมพูด แม่กับพ่อต้องรีบไปแล้ว พ่อว่า ทั้งสองคนหายเข้าไปในห้องนอนเพื่อเก็บของ ผมเปิดทีวีดูรายการเกมโชว์อะไรสักอย่างซึ่งเป็นภาษาอาหรับิก ผู้แข่งขันเอาแต่หัวเราะกันยกใหญ่ ผมคิดไม่ออกว่าทำไม ผมแทบไม่รู้ภาษาอาหรับิกเลย หลังจากนั้นครู่หนึ่ง พ่อกับแม่ก็ออกมาอีกครั้ง ลากกระเป๋าเดินทางมาด้วย เราไม่มีทางไปถึงสนามบินทันหรอก พ่อพูด แม่พูดกับลุงเบนแล้ว แม่บอกพลางยกมือขึ้นปัดผม เขาจะมาถึงที่นี่ใน1 ชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่งนะเกฟ ลูกไม่ว่าอะไรนะ ถ้าจะอยู่ที่นี่ตามลำพังสักชั่วโมง ได้ไหม อะไรนะ ผมยอมรับว่านั่นไม่ใช่คำตอบนัก แต่คำถามของแม่ทำให้ผมประหลาดใจ ผมหมายถึงพ่อแม่เนี่ยไม่เคยทิ้งผมไว้ตามลำพังในโรงแรมต่างถิ่นขนาดใหญ่ ซึ่งผมไม่เข้าใจภาษาด้วยซ้ำผมหมายถึงพวกเขาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง ไม่มีปัญหาฮะ ผมบอก สบายมาก ผมก็แค่ดูทีวีจนกว่าลุงเบนจะมา ลุงเบนออกเดินทางแล้วล่ะ แม่บอก อีกไม่นานเขากับแซรี่จะมาถึงที่นี่ แม่โทรลงไปหาผู้จัดการโรงแรมแล้ว เขาบอกว่าจะให้คนขึ้นมาดูลูกเป็นระยะระยะ เด็กขนกระเป๋าอยู่ไหนนะ พ่อถามพลางเดินไปที่ประตูแล้วกลับมาอย่างกระวนกระวาย ผมโทรเรียกตั้ง10 นาทีมาแล้ว อยู่รอลุงเบนที่นี่เฉยๆนะ ตกลงไหม แม่พูดกับผมพลางเดินอ้อมมาข้างหลังเก้าอี้ยาว โน้มตัวบิดหูผม เพราะอะไรก็ไม่รู้ แม่ถึงคิดว่าผมชอบแบบนั้น อย่าออกไปข้างนอกหรือเล่นซนนะ แค่รอเขาอยู่ที่นี่ แม่โน้มลงมาจูบผมที่หน้าผาก ผมจะไม่ขยับเลยฮะ ผมสัญญา ผมจะอยู่แต่ตรงนี้บนเก้าอี้ยาว จะไม่ไปเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรทั้งสิ้น ลูกนี่จริงจังบ้างได้ไหม แม่ถามพลางส่ายหน้า มีเสียงเคาะประตูดัง คนขนกระเป๋านั่นเอง เขาเป็นชายหลังค่อมที่เหมือนจะยกหมอนขนนกยังไม่ไหวเลย พ่อกับแม่กังวลมาก กอดผมแล้วพูดย้ำเป็นครั้งสุดท้าย บอกผมอีกครั้งว่าให้อยู่แต่ในห้องนะ ประตูปิดตามหลังพวกเขา ฉับพลันทั้งห้องก็เงียบกริบ เงียบมากๆเลย ผมเร่งเสียงทีวีให้ดังขึ้น รายการเกมโชว์จบแล้ว ตอนนี้ชายผู้สวมสูทสีขาวกำลังอ่านข่าวเป็นภาษาอาหรับิก ฉันไม่กลัวหรอก ผมพูดเสียงดัง แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรจุกอยู่ในคอ ผมเดินไปที่หน้าต่างแล้วมองออกไป ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว เงาของตึกระฟ้าพาดลงบนถนนและบนโรงแรม ผมหยิบแก้วโค้กขึ้นมาจิบ มันละลายเป็นน้ำและจืดชืด ท้องผมร้องผมจึงนึกได้ว่าผมกำลังหิว ผมนึกถึงรูมเซอร์วิส แล้วผมก็ตัดสินใจว่าอย่าดีกว่า ถ้าผมโทรไปแล้วเขาพูดแต่ภาษาอาหรับิกล่ะ ผมชำเลืองมองนาฬิกา 1:20 น.ผมอยากให้ลุงเบนมาถึงสักที ผมไม่ได้กลัวนะ แค่อยากให้ลุงมาถึงเท่านั้นเอง ก็ได้ บางทีผมอาจจะหวาดๆนิดหน่อยนะ ผมเดินไปมาอยู่ครู่หนึ่ง พยายามเล่นเกมเตอร์ติสในเครื่องเกมบอย แต่ก็ไม่มีสมาธิ และแสงก็ไม่ค่อยสว่างนัก แซรี่อาจจะเป็นแชมป์เตอร์ติสก็ได้ ผมคิดอย่างขมขื่น พ่อลูกคู่นั้นอยู่ที่ไหนนะ ทำไมถึงได้ช้านัก ผมเริ่มมีความคิดที่น่าสยดสยอง ถ้าสองคนนั้นหาโรงแรมไม่เจอล่ะ ถ้าทั้งคู่สับสนและไปผิดโรงแรมล่ะ แล้วถ้าเขาสองคนประสบอุบัติเหตุรถชนร้ายแรงล่ะ ผมไม่ต้องอยู่คนเดียวในไคโรตลอดหลายวันเหรอ ผมรู้ว่านั่นเป็นความคิดโง่ๆ แต่มันเป็นความคิดที่คุณมีเวลาอยู่ตามลำพังในสถานที่แปลกถิ่นเพื่อรอใครสักคนมาหา ผมก้มหน้าลงและรู้สึกตัวว่าได้ล้วงเอามือมัมมี่ออกมาจากกระเป๋ากางเกงยีน ขนาดของมือเล็กเท่ากับมือเด็ก มันเป็นมือเล็กๆที่ห่อผ้าก๊อซสีน้ำตาลเหมือนกระดาษ ผมซื้อมาจากงานเปิดท้ายขายของเมื่อไม่กี่ปีก่อน และพกมันไปไหนมาไหนมาด้วยเสมอเหมือนเครื่องรางนำโชค เด็กที่ขายให้ผมเรียกมันว่ามือกวัก เขาบอกว่ามันเคยกวักเรียกวิญญาณชั่วร้ายหรืออะไรสักอย่าง ผมไม่สนเรื่องนั้นหรอก ผมคิดแค่ว่าที่ต่อราคาได้$2นะเยี่ยมมาก ผมหมายถึงมันเป็นของดีที่เจอในงานเปิดท้ายขายของ มันอาจจะเป็นของจริงด้วยซ้ำ ผมโยนมันเล่นสลับไปสลับมาในมือขณะเดินวนรอบๆห้องนั่งเล่น ทีวีเริ่มทำให้ผมรู้สึกกลัว ผมจึงปิดมันซะ แต่ตอนนี้ความเงียบกลับทำให้ผมกลัว ผมฟาดมือมัมมี่กับฝ่ามือแล้วก็เดินต่อไป สองคนนั้นอยู่ไหนกันนะ ป่านนี้น่าจะมาถึงกันแล้วนี่ ผมเริ่มคิดว่าตัวเองเลือกผิด บางทีผมน่าจะไปอเล็กซานเดรียกับพ่อแม่ จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงที่ประตู เสียงฝีเท้า ใช่พวกเขาหรือเปล่านะ ผมหยุดยืนฟังอยู่ตรงกลางห้องนั่งเล่น จ้องผ่านโถงทางเดินแคบๆด้านหน้าไปยังประตู แสงไฟในโถงทางเดินสลัว แต่ผมเห็นลูกบิดประตูหมุน แปลกแฮะ ลุงเบนน่าจะเคาะก่อน ใช่ไหม ลูกบิดประตูหมุน บานประตูค่อยๆเปิดออก เฮ้ ผมตะโกนออกไป แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ลุงเบนน่าจะเคาะ เขาไม่เข้ามาทื่อๆอย่างนี้หรอก บานประตูเปิดออกช้าๆดังแอดเบาๆ ขณะผมยืนตัวแข็งจ้องอยู่ตรงกลางห้องตะโกนออกไปไม่ได้ สิ่งที่ยืนอยู่ตรงกลางช่องประตูคือ เงาที่สูงทะมึน ผมอ้าปากค้างเมื่อร่างนั้นโซเซเข้ามาในห้อง แล้วผมก็เห็นมันอย่างชัดเจน แม้แต่ในแสงสลัว ผมก็ยังดูออกว่ามันคืออะไร มัมมี่ ดวงตามันมืดดำจ้องผมผ่านผ้าพันแผลหนาๆ ซึ่งพันอยู่รอบๆ มัมมี่ มันเดินโซเซตัวแข็งเข้าหาผมในห้องนั่งเล่น แขนของมันยื่นเหยียดราวกับจะคว้าตัวผม ผมอ้าปากร้อง แต่ไม่มีเสียงลอดออกมา จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคำสาปมัมมี่ EP ที่ 2 แล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ EP ที่ 3 ในคืนวันศุกร์หน้าเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผม Diamond Phachara ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ